สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้มาเจอกันนะครับในวันเสาร์นะครับ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ วันนี้ ฟุตบอล ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง สุดสัปดาห์ แต่ว่าก็ถือว่ามีไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟุตบอลลีก อ่าอื่นๆในยุโรปนะครับที่ไม่ใช่ห้าลีกใหญ่นะครับ ก็วันนี้หลักๆเลยก็จะมี อ่าพวกฟุตบอลนอร์เวย์นะครับ มีสวีเดน ไอร์แลนด์ ฟินแลนด์อะไรพวกนี้นะครับผมก็วันนี้ผม จัดมาให้สองคู่นะ ก็จะเน้นไปที่ หนึ่งคู่ในนอร์เวย์แล้วก็หนึ่งคู่ในสวีเดนนะครับ อ่ะวันนี้ไปดูนอร์เวย์ก่อนครับ ก็มีแค่คู่เดียวนะครับ จะเป็น วาเลเรนกาเจอกับโมนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ เจ้าถิ่นวาเลเรนกาอยู่อันดับ สิบสาม นะครับ สิบเอ็ด คะแนนจาก สิบสอง เกมนะ ผลงานก็ต้องบอกว่า ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับ ผลงานถ้าเกิดเจาะลึกแค่ในลีกนะครับ ไม่ชนะมา ห้า เกมติดนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมนะ ก็ ปัญหามากมายครับ ทั้งเรื่องของเกมรุก แล้วก็เกมรับด้วยนะครับ ยิงใครได้น้อยแล้วก็ เสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งส่วนทางกับทางฝั่งของโมนะที่ฟอร์มดีมากๆนะครับ ก็ ไม่แพ้ใครมา ห้า เกมติดนะครับ แล้วก็ชนะมารัวเลยนะครับ ผลงานในลีกถ้าเจาะลึกลงไปก็ต้องบอกว่าดีนะครับ อาจจะมีพลาดบ้างแต่ส่วนใหญ่คือ สามารถเก็บ ผลการแข่งที่ต้องการได้เสมอเหมือนกันนะครับ ตอนนี้โมอยู่อันดับอันดับห้านะครับ ยี่สิบสาม คะแนนจาก สิบสี่ เกมก็ อาจจะลุ้นยากหน่อยในเรื่องของการลุ้นแชมป์แต่ว่าการลุ้นโควต้ายุโรปเนี่ยยังลุ้นได้อยู่อีกไกลเลยนะครับ วันนี้เทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าอ่าโมดีกว่าในเรื่องของคุณภาพ มาตรฐานและนักเตะนะครับ ผลงานด้วย เรื่องของ head to head การพบกันที่ผ่านๆมาก็เหนือกว่านะครับ อย่างการเจอกันมาสองนัดหลังสุด ชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะ ก็วันนี้คิดว่าถ้าดูจากเรท ศูนย์จุดห้า ก็ คิดว่าภาษีของทีมยังมีมากกว่าอย่างน่าเชียร์ที่โมนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่สวีเดนนะครับ วันนี้จะหยิบมาเป็นคู่ของฮักเคน เจอกับบอมมาปอชคาน่านะครับ ฮักเคนเจ้าถิ่นผลงานดี แบบต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน ห้า เกมติด แล้วก็ชนะมา สี่ เกม และที่สำคัญคือ ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ย ยิงได้ขั้นต่ำสองประตูขึ้นไปทุกนัดด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ เกมรุกจัดจ้านอีกทีมหนึ่งนะ ก็ไม่แปลกที่ตอนเนี้ย ฮักเคนจะเป็นหนึ่งในสามทีมที่มีลูกได้เสียบวกอยู่ ยี่สิบ ขึ้นไปนะต่อจาก F บอกแล้วก็มอลโมนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับสามก็ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ด้วยนะครับ ส่วน บาบาบอชคาน่าเนี่ยอันดับ เก้า นะครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในเกมลีกเนี่ยแพ้มาสามเกมติดแล้วก็ ชนะแค่นัดเดียวจากห้าเกมนะก็ผลงานค่อนข้างจะตกต่ำลงไปนะครับ ก็ถ้าเกิดเทียบกันจริงๆก็ค่อนข้างชัดว่าฮักเคนเหนือกว่า นะครับในเรื่องของผลงานแล้วก็เรื่องของความมั่นใจในตอนนี้นะครับ เรื่องของการเจอที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่เป็นฮักเคนที่ เก็บชัยชนะได้มากกว่านะครับเจอมาหกนัดหลังสุด ชนะห้าเสมอหนึ่งนะครับซึ่ง การเจอกันที่ฮักเคนสี่นัดหลัง ชนะสามเสมอหนึ่งนะครับก็วันนี้คิดว่า ภาพรวมดีกว่าชัดเจนนะครับผมเชื่อว่าวันนี้โอกาสเก็บสามแต้มมีมากกว่าแต่ว่า เรื่องของราคาอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาไปสักหน่อยเพราะว่า ตอนนี้ราคาเปิดมาแพงเหมือนกันนะให้ฮักเคนตอน หนึ่งจุดห้า แต่ว่าถ้าเกิดดูจากฟอร์มที่มันผ่านมานะครับของทีมเยือนแล้วก็การเจอกันต้องบอกว่าฮักเคน ยิงขาดได้ทุกเกมที่เจอกันนะก็คิดว่าเกมนี้ น่าจะเป็นหนึ่งเกมที่ทำได้นะครับให้เชียร์ที่ฮักเคนแล้วกันนะครับ อ่ะสรุปนะครับวันนี้สองคู่นะครับก็ จะให้เลือกเชียร์ไปที่ อ่าโมในฟุตบอลนอร์เวย์แล้วอีกคู่หนึ่งจะเป็นฮักเคนในฟุตบอลสวีเดนนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ